ถ้าใส่หมูสับยิ่งจะอร่อยก็ <coughs> เดี๋ยวใส่หมูสับไปด้วย ครับ อันนี้เป็นใบกะเพราหลังสวนนะ ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยอ่ะ เพราะว่าพวกนี้ควรจะปลูกกินเองนะทุกคน ไม่ควรซื้อนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถที่จะปลูกเองง่ายๆได้ เพราะถ้าเราไปซื้อเอาเนี่ย คนที่เขาทำขายเนี่ย ทำขี้เหร่ คนซื้อก็ติใช่ไหม <coughs> อย่างเราเนี่ยไปซื้อแล้วเห็นไอเนี่ย เห็นผัก โอ้ มันคือมีแต่บ่งแท้ คือบ่งามแท้ เราก็ติใช่ไหม ไม่ซื้อเขา เพราะฉะนั้นคนขายเขาทำยังไงผักเขาถึงจะงาม เขาก็ต้องฉีดยาใช่ไหม ก็ต้องฉีดยาให้มันงาม ไม่ให้มันมีแมง แต่ว่าถ้าตัวเองกินเองทำเองเนี่ย มีแมงก็กินได้ ไม่ติใคร แต่ว่าถ้าไปซื้อคนอื่นก็จะตินะ เวลาไปซื้อคนอื่นเนี่ยก็จะติ <laughs> แต่เป็นของตัวเองอะไม่ติ จะเป็นแบบเนี้ยนิสัยคน เพราะฉะนั้นก็ปลูกกินเองเลย เพราะว่าถ้า มันเป็นนิสัย ถ้าสมมติว่าไปซื้อคนอื่นแล้วเราก็ติอยู่แล้ว ไปติเขาว่ามันไม่งามแท้ มันไม่งามแท้อย่างเงี้ย <coughs> ก็จะเป็นผัด นี่นะคะ เป็นผัดเห็ด ซึ่งคุณครูจะนำไปวัดนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม มีเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดมันปูนะคะ นี่อันนี้เป็นเห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูที่นึ่ง คุณครูนึ่งแล้วเพื่อที่จะ เพราะว่าน้องเอามาให้เยอะอยู่ ก็จะนึ่งแบตเตอรี่หมดแม่จอย นึ่งแล้ว พอนึ่งเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ มันก็เอามาผัดไม่ได้หมดนะ จะทำกับข้าวได้อยู่3ครั้ง แล้วก็ผัดกะเพราใบกะเพราหมูสับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ ไปเลยทีนี้